วันนี้ป้าเซมจะพาเข้าครัวนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูง่ายๆกันนะคะ วันนี้ป้าเซมจะทำผัดผัดถั่วหวานนะคะเพื่อนๆ นี่ถั่วหวาน ผัดผักง่ายๆค่ะ กับใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ วอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ ดอลลาร์เดวิดกรีดการ์ดอีกแล้วทุกคน กรีดการ์ดกรีดการ์ด I make fried vegetable with pork. ร้องใหญ่เลย เริ่มหอมแล้วใส่หมูลงไปค่ะ หมูสับป้าเซมเอาแต่เป็นเนื้อนะคะ ป้าเซมไม่ชอบกินมันนะคะ รวนให้หมูมันสุกนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะได้ไม่แข็งมาก สูตรป้าก็เหยาะซีอิ๊วขาวก่อน หมูจะได้หอมๆ สุกแล้วใส่ผักลงไป ร้องไม่เลิกเลย สงสัยจะหิว ใส่แครอทไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันสุกยาก เพิ่มสีหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เอ้ย ซีอิ๊วดำ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ เติมเครื่องปรุงค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อย มือใหม่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ อันนี้ผงรสดีนะคะเพื่อนๆเมนูนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เพราะว่าถั่วถั่วหวานมันออกรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะ หอมด้วย เดี๋ยวเราชิมกันนะคะทุกคนใช่อร่อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดผักนะคะ ผักถั่วหวานของป้าเซมนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบชอบในคลิปของป้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ